はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis นะครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงรายละเอียดของกิจกรรม ฉลองครบรอบ11ปี pso2 ในสัปดาห์ที่ 2 ช่วงที่ 2 กันนะครับว่ามีอะไรอัปเดตกันเข้ามาบ้าง ก็จะขอเริ่มจากตัว Task หรือก็คืองานก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ ก็สำหรับตัวงานขอเริ่มจาก Daily หรือก็คืองานรายวันนะสำหรับงานรายวันนะครับก็คือจะมีงานปกติ 5 ตัว แล้วก็มี 2 งานอีเวนท์ที่เคยพูดถึงกันไปในครั้งที่แล้วนะครับก็คือเป็นการผ่านตัว Limited Quest 1 ครั้งต่อวัน แล้วก็การกำจัด monster กิจกรรมให้ครบทั้งหมด 100 ตัวต่อวันนั่นเองนะครับซึ่งสำหรับ 2 งานนี้เนี่ยยังคงอยู่เหมือนเดิมมีต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็สิ่งที่มีการปรับเปลี่ยนเนี่ยก็คือจะเป็นเงื่อนไขของตัว Limited Quest เนื่องจากว่า Limited Quest ในช่วงที่ 2 นี้นะครับได้มีการปรับเปลี่ยน quest ใหม่เข้ามาแล้ว ตัวงานก็เลยมีการปรับเปลี่ยนตามไปด้วย ซึ่งนี้ก็ขอให้ผ่านตัว Limited Quest นะครับให้ได้แบบเป็น Rank S สักหนึ่งครั้งต่อวันก็จะผ่านเงื่อนไขกันแล้ว ของรางวัลก็ยังคงเหมือนเดิมก็คือจะเป็นตัวบัตร SP Scratch ของตัวกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ อ่ะ อันนี้จะเป็น 2 งานเก่านะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น 2 งานที่เพิ่มเข้ามาในช่วงสัปดาห์ที่ 2 นี้นะครับ ก็เริ่มจากอันแรกก็คือเป็นการล็อกอินเข้ามาในเกม โดยที่มีเรื่องเกี่ยวกับตัวแต้ม Battle Power นะครับ มากกว่า 1,682 ขึ้นไปนะ ก็คือถ้าหากว่าใครที่มีแต้ม Battle Power เกินนี้เข้าเกมมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะผ่านเงื่อนไขในทันทีกันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับของรางวัลเนี่ยก็คือจะเป็นบัตรสีรุ้งใบนี้นะครับ มันคือบัตรที่ใช้ในการเปิดตัวตู้กาชา Memory ของตัวฉลองครบรอบ11ปีนั่นเองนะครับ ซึ่งนี้จะได้มา 1 ใบนะ แล้วก็อีก 1 ตัวก็คือจะเป็นเงื่อนไขที่ว่าให้เราทำ Daily Task นะครับ ก็คือเป็นตรงนี้แหละ อันไหนก็ได้นะครับ ให้ครบทั้งหมด 4 งาน ก็จะเป็นการผ่านเงื่อนไขเหมือนกัน แล้วก็ของรางวัลเนี่ยก็เหมือนกับเมื่อกี้นี้เลย ก็คือเป็นตัวบัตร Memory Scratch ของตัวกิจกรรมฉลองครบรอบ11ปีนะครับ ซึ่งหมายความว่าเราจะได้รับบัตรใบนี้เนี่ยมาทั้งหมด 2 ใบต่อวันด้วยกันนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นงานที่จะอยู่ไปจนจบกิจกรรมกันเลยนะครับ ก็คือตั้งแต่วันที่ 13 กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ 2 สิงหาคมนะครับ ซึ่งรวมกันแล้วเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 20 วันด้วยกันนะ แสดงว่าเราจะได้บัตรไปเนี่ยมาทั้งหมด 40 ใบด้วยกันนะครับ แล้วก็เป็นบัตรที่ใช้ในการเปิดตัวตู้กาชาตู้นี้ และนี่ก็เป็นตัวตู้กาชา 11 ปี Memory นะครับ เป็นตู้ใหม่ที่ได้มีการอัปเดตเข้ามาในช่วงที่ 2 นี้ ซึ่งอันนี้ก็จะอยู่ในหัวข้อของตัว AC Scan นะครับ ก็คือเป็นตัวตู้ที่เราสามารถใช้แต้ม AC ในการเปิดกาชากันได้ แต่ว่าการที่เราได้รับบัตรมาเนี่ย มันจะไม่ได้เปิดตัวตู้นี้นะครับ แต่ว่าจะเป็นตู้ข้างล่างที่อยู่ในหัวข้อของ Special Scan นะครับ ก็คือจะเป็นตัวตู้นี้ ซึ่ง 2 อันนี้นะครับ มันจะเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นทั้งการใช้แต้ม AC ในการเปิด มีของรางวัลแบบนี้ ตัวตู้ข้างล่างที่ใช้บัตรในการเปิดเนี่ยก็จะมีของที่อยู่เหมือนกันเลยนะครับก็คือ2ตัวเนี่ยไม่ได้มีความแตกต่างกันเลยนะแต่ต่างกันตรงที่ว่ามันจะมีการที่เราใช้เรื่องเกี่ยวกับแต้ม AC ในการเปิดก็จะเป็นตู้ข้างบนตรงนี้แต่ถ้าหากเป็นการใช้บัตรในการเปิดเนี่ยก็จะเป็นตัวตู้ข้างล่างนั่นเองนะครับแล้วก็จุดหนึ่งที่สลับการใช้บัตรเนี่ยไม่มีนะครับก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวโบนัสนะถ้าหากว่าเป็นตัวตู้ที่ใช้ AC ในการเปิดเนี่ยมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับโบนัสกันด้วยถ้าหากว่ามีการสุ่มครบ10 ครั้งก็จะรับทรงผมมาถ้าหากสุ่มครบ15 ครั้งก็จะได้รับบัตรการันตีมาประมาณนี้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเป็นส่วนของโบนัสที่เป็นเฉพาะจากการใช้แต้ม AC ในการเปิดเท่านั้นแต่ถ้าหากว่าใช้บัตรฟรีจากกิจกรรมในการเปิดเนี่ยมันจะไม่มีส่วนของโบนัสก็คือเป็นการที่เราสุ่มกาชาแบบตามปกติไปนั่นเองนะครับนี่คือเรื่องเกี่ยวกับตัวตู้11ปี Memory ที่ได้มีการอัปเดตเข้ามาในช่วงที่ 2 แล้วก็รวมไปถึงตัวบัตรที่เราได้รับจากการทำตัวงาน Daily ทั้ง 2 ใบต่อวันกันด้วยนะครับถัดมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว Weekly Task สำหรับตัว Weekly Task นะครับก็ยังคงมี 3 งานเหมือนกับช่วงแรกเลยนะก็คือเป็นงานที่ให้เราทำการกำจัดบอส 2 ตัวใน 3 โซนต่อสู้ของฝั่ง Area แล้วก็เป็นการผ่านตัว Daily Task ให้ครบทั้งหมด 10 ครั้ง แล้วก็ 35 ครั้งนั่นเองนะครับ3งานนี้ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะแต่ว่าจุดที่มีการปรับเปลี่ยนมีการแก้ไขเนี่ยก็คือจะเป็นงานที่ให้เรากำจัดตัวบอสนะครับซึ่งในครั้งที่แล้วเนี่ยงานตัวนี้นะครับเป็นงานที่เราสามารถทำแยกรายตัวละครกันได้ก็คือทำตัวละครนี้เสร็จปุ๊บก็สามารถไปทำตัวที่2กันได้เพื่อที่จะรับเรื่องเกี่ยวกับตัวของรางวัลกันนั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้ได้มีการแก้ไขกันแล้วนะก็คือเปลี่ยนจาก1ครั้งต่อตัวละครเปลี่ยนเป็น1ครั้งต่อ ID กันแล้วนะครับก็คือครั้งก่อนเนี่ยมันเป็นบั๊กเป็นปัญหานะซึ่งตอนนี้เขาก็ได้มีการแก้ไขเนี่ยให้มันกลับไปเป็นแบบปกติก็คือเป็นการทำได้แค่ครั้งเดียวต่อ ID เท่านั้นสำหรับงานที่เป็นการกำจัดบอสของตัว Weekly Task นะครับถัดมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว Limited กันบ้างสำหรับตัว Limited นะครับไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนเนี่ยแค่งานตัวเดียวก็คือเป็นงานตัวนี้ ก็คือเป็นงานที่ให้เราผ่านตัว Limited Quest นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าในช่วงที่ 2 ได้มีการปรับเปลี่ยน Limited Quest อันใหม่เข้ามา ก็เลยมีการปรับเปลี่ยนงานตัวนี้กันด้วย ก็คือจะเป็นเงื่อนไขที่ให้เราผ่านตัว Limited Quest นะครับให้ครบทั้งหมด 5 ครั้งก็จะเป็นการผ่านเงื่อนไขกันแล้ว ส่วนของรางวัลเนี่ยก็คือจะเป็น 50,000 Seasonal Point แล้วก็ 20,000 EXP ด้วยกันนะครับ อันนี้จะเป็นงานที่ได้มีการอัปเดตเข้ามาตอนในช่วงที่ 2 ที่เป็นเปลี่ยนเรื่องเกี่ยวกับตัว Limited Quest นั่นเองนะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยยังคงอยู่เหมือนเดิมนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งงานตัวหลักเอ่ยงานเก็บแต้มหรือไม่ก็เป็นงานที่ให้เราทำตัว Daily Task เนี่ยก็ยังคงมีต่อเนื่องกันต่อไปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็สำหรับตัวงานในช่วงที่ 2 นี้เนี่ยด้วยความที่ว่ามันได้มีการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับตัวงาน Daily เข้ามาก็คือมันจะมีเป็นงานหลัก 5 ตัวใช่ไหมมี 2 งานจากช่วงแรกแล้วก็ 2 งานในช่วงที่ 2 นี้รวมกันทั้งหมดเนี่ยแสดงว่าเราสามารถทำงานรายวันได้ 9 งานต่อวันกันเลยนะครับซึ่งก็จะเป็นตัวช่วยเร่งให้เราสามารถผ่านเรื่องกับตัวเงื่อนไขที่ให้เราทำงานครบแบบ 100 กับ 150 ครั้งประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมทำงานรายวันกันด้วยเพื่อที่จะผ่านเรื่องเกี่ยวกับตัวงานพวกนี้นะครับโอเค และนี่ก็เป็นรายละเอียดของตัวกิจกรรมฉลองครบรอบเสร็จปี pso2 ในช่วงที่ 2 ที่ได้มีการอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามานะครับซึ่งหลักๆเนี่ยก็คือจะมีการอัปเดตเรื่องกับตัวงานเพิ่มเติมเข้ามา แล้วก็จุดที่เป็นไฮไลท์เนี่ยก็คือจะเป็นงานรายวันที่จะให้เราทำการล็อกอินเข้ามา หรือไม่ก็เป็นการทำตัว Daily Task ครบ 4 ตัวเนี่ยก็จะได้รับเรื่องเกี่ยวกับตัวแบบ memory ที่เราสามารถใช้ในการเปิดตัวตู้กาชากันได้ แล้วก็ตัวตู้กาชาตู้นี้มันจะเป็นตู้ที่มันจะมีอยู่ 2 แบบก็คือแบบที่เราใช้แต้ม AC ในการเปิด หรือไม่ก็เป็นการใช้แบบเมื่อกี้นี้ในการเปิดนั่นเองนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือจะเป็นตัว Limited Quest สำหรับตัว Limited Quest นะครับในช่วงที่ 2 ก็ได้มีการเปลี่ยนตัว quest อันใหม่เข้ามากันแล้ว ซึ่งก็จะเป็นตัว quest ที่ให้เราสู้แบบตามปกติกันแล้วไม่ได้มีการตอบคำถามนะครับซึ่งก็จะเป็นตัว quest ที่จะอยู่ไปทั้งหมด 2 สัปดาห์ด้วยกันนะสำหรับเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวจะมีการทำคลิปอีกทีหนึ่งก็สามารถรอติดตามกันได้ แล้วก็สำหรับตัวงานเซตใหม่ หรือไม่ก็จะเป็นการเพิ่มไอเทมในตัวร้านค้าของกิจกรรม เดี๋ยวจะมีการอัปเดตในช่วงครึ่งหลังก็คือจะเป็นในสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นยังไงก็สามารถรอติดตามกันได้เลยโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน